การเชื่อมเส้นทำอย่างไร มาชมเทคนิคดีๆกับตู้เลเซอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือในการต่อเส้น ซึ่งจะมีตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว Connect Select Endpoint ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น join toon และอีกตัวหนึ่งก็คือการคลิกเมาส์ขวาตัว join จะมีการทำงานอย่างไร ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ และแชร์ ตัวอย่างนะครับ เราจะสร้างเส้น แล้วเราจะทำการพลิกนะครับ โดยการใช้ตัว Reflect แล้วเราจะเลื่อนมาให้ชนกันนะครับ ใช้ลูกศรหัวขาวนะครับ ครอบสองจุดที่เราต้องการเชื่อม ตัวแรกนะครับ ผมจะใช้คลิกขวา join ถ้ามัน join กันแล้วนะครับ มันจะมีจุดนี้ขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลื่อนปรับแต่งได้ อันนี้เราจะมาดูการจอยด้านล่างนะครับ เราจะครอบสองจุดนี้เหมือนเดิมนะครับเฉพาะแค่สองจุดนี้ เราใช้ตัว connect ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็ connect ได้แล้ว ปกตินะครับ ถ้าตัวนี้เราจะคลิกขวา join ก็ได้นะครับ แต่บางเวอร์ชันมัน join ไม่ได้ เราก็ต้องมาใช้ตัว connect ด้านบนนี้นะครับ ถ้าได้แล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง เราจะสร้าง เมื่อเราได้แล้วนะครับ จะทำการพลิกเหมือนเดิม ลากเส้นนี้กับเส้นทางมาชนกันด้านขวานะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมจะให้มันดูห่างกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เราจะใช้ลูกศรหัวขาวนะครับ ครอบสองจุดนี้ แล้วคลิกขวาจอยก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ มันก็จะชนกันในลักษณะนี้ นี่ถ้าตัวล่างเราต้องการให้มันอยู่แค่มุมตรงเนี้ยตัดกัน แต่ถ้าเราไปใช้คำสั่งเดิมนะครับ ใช้คำสั่งเดิม หรือใช้ตัวตัว connect ตัวนี้ สังเกตดูมันจะไม่ได้ตัดกันนะครับ แต่ว่ามันจะมาเชื่อมต่อกันด้านก้นนะครับขอย้อนกลับไปทีนึง เราจะใช้เครื่องมือตัว join tool ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ บางเวอร์ชันก็จะอยู่แถวๆทางนี้นะครับเนี่ยเมื่อเราได้แล้วนะครับ เราจะจะเลือกทางวง สังเกตดูไหมฮะ ตรงนี้มันจะถูกตัดออกไป ตรงไหนที่เชื่อมต่อกัน มันจะต่อกันเป็นมุมให้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำมาปรับแต่งชิ้นงานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการสร้างไฟล์งานนะครับ เราจะใช้ตัวปากกานะครับ ตอนนี้ขอเป็นสีแดงเพื่อจะได้มองเห็นนะครับ อ่ะจุดกลางๆตรงนี้นะครับ เรากดจึ๊ก อ่ะตอนนี้ผม ขอสร้างเป็นเหลี่ยมๆไปเลย เผื่อบางคนที่ยังไม่ถนัด ในการลากเส้นโค้งนะครับ นี่ผมจะลากให้เลยไปก่อนนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เราจะทำการพลิกนะครับ ก็ใช้ลูกศรหัวดำเลือก แล้วก็กด Reflect เหมือนเดิม Copy นะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อกันนะครับ ใช้ลูกศรหัวขาวครอบจุดที่ต้องการเชื่อม อ่านี่เราเชื่อมณจุดนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะมันยังเกยกันอยู่นิดนึง ถ้าเราเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เราก็ควรจะต้องใช้ join toon นะครับมงมัน อ่าเห็นไหมฮะมันจะเชื่อมกันได้เลย เพราะว่าบางทีมันอยู่ ในจุดที่มองไม่เห็นนะครับ มันจะกลายเป็นสอง สองจุด อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้รูปฟอร์มที่พร้อมที่ไปปรับแต่งแล้ว เราจะใช้ เราจะใช้ลูกศรหัวขาวนะครับ คลิกที่มุมที่เราต้องการปรับแต่ง อย่างจุดนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาก็กดชิปไว้ ทำการดึงตัวนี้เข้ามา เหมือนเดิมนะครับ ครอบจุดทางด้านซ้าย กดชิป เลือกทางด้านขวา แล้วก็ดึงเข้ามา ตัวนี้เราก็ยังปรับแต่งได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทางซ้ายและขวากดชิปแล้วก็ดึง ตัวบนจะปรับแต่งด้วยก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็ได้รูปฟอร์มของตัวเสมาง่ายๆ และอย่าลืมนะครับ ติดตาม ชมเทคนิคดีๆกับตู้เลเซอร์ในตอนต่อไป